นี่ตีนน้ำนะครับ ตีนเป็ดนะครับ นี่ของแซ่บ
สวัสดีครับ วันนี้ Aweigor ก็จะพามาที่ตลาดล็อกฟูนะครับ เพื่อที่จะมาซื้อ อ่าเป็ดนะครับ พอดีเอาไว้ทำงานเลิกเร็วนะครับ วันนี้ก็พอดี เลิกเร็วทำงานเหมาแล้วมันเสร็จเร็วนะครับ ก็เลยจะรีบกลับบ้านมาพอดีหิวข้าวนะครับ ก็เลยจะแวะเข้าตลาดล็อกฟูนะครับ เพื่อที่จะไปซื้อเป็ดนะครับผม พอดีอยากกินเป็ดนะครับ ก็มีพวก นี่ครับ นี่ก็เป็นร้านขายเป็ดทั่วไปนะครับ ที่ฮ่องกงส่วนมากเราก็จะเจอร้านขายเป็ดขายอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ครับส่วนมากก็วันนี้ก็จัดเป็ดไปครึ่งตัวนะครับผม เดี๋ยวเราจะ แล้วก็เป็นปลาหมึกแล้วก็เป็น ไส้เป็ดนะครับผม
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็จะกินเป็ดกันนะครับ วันนี้ซื้อเป็ดพอดีซื้อ แวะซื้อมาจากที่ตลาดล็อกฟูนะครับ
อร่อยค่ะ
วันนี้เราก็ซื้อเป็ดมาครึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีเครื่องในนะครับ นี่ครับ เครื่องในเป็ดนะครับ แล้วก็มี
ปลาหมึก
ปลาหมึกครับปลาหมึก นี่ครับ ก็ซอยมาให้เรียบร้อยแล้วเราก็เอามา ใส่ไมโครเวฟนิดหน่อยนะครับ แล้วนี้เราก็ เริ่มอุ่นๆแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะกินกันนะครับผม โอเคครับ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับ กินเลยครับ
เป็ดที่ฮ่องกงก็อร่อยดีนะคะ รสชาติใช้ได้
เป็นเป็ดนึ่งหรืออะไรเงี้ยครับ เป็ดนึ่งใช่ไหมเป็ดต้มพะโล้อะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
อือหือ
อร่อยค่ะ
นี่ครับ พริกสด อือหือ
จิ้มกับน้ำส้มนะคะ แก้เลี่ยน กินแบบ
อืม อร่อย
ม้วนไปกับผักไม่ได้ค่ะ เพราะมันยังมีกระดูกอยู่ ปลาหมึกกำลังดีเลยค่ะ ไม่เหนียว
อืม
อร่อย
เป็นหมึกกระดองนะครับ หมึกกระดอง เบียร์ถูกกว่าโค้กนะครับที่ฮ่องกง <laughs> โค้กจะแพงกว่าเบียร์นะครับ ใช้มือดีกว่าไม่ผมไม่ค่อยสะดวก
คนขอนแก่น ใช้ตะเกียบไม่เป็น
เคยจกแต่ข้าวเหนียวมา
อืม
แต่ได้ไม่มีข้าวเหนียวแล้ว
อืม ข้าวเหนียวหมดพอดีค่ะ
คุณเอาข้าวไหม นี่ครับนี่ขามันเลย
มาฮ่องกงแวะมากินกันนะคะ
หกสิบกว่าเหรียญ หกสิบห้าเหรียญ ตัวหนึ่งก็ประมาณ ร้อยยี่สิบ ผักแก้เลี่ยนนะครับ
โดนคนข้างๆบังคับให้กินอยู่เรื่อยเลยค่ะ ก็เลยอ้วน อร่อยมาก หยุดไม่ได้เลยค่ะ
แซ่บไม่เหลือ
คนก็ชอบห่อ แล้วก็ทาน มีแต่เนื้อทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ค่อยมันเท่าไหร่
อืม ผักเอาอยู่ไหมผัก
พอแล้วค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ วันหลัง
ไม่ตัว
กลับมาใหม่ค่ะ
โอเค
อืม
มาหอเตาฟูบอกแล้วแทน
冇啊，
ทำไมทำด้วยติดคออย่างนี้หรอ
冇啊。
เราเอาปลาร้ากลับมาทำไมล่ะคะ
อืม
ไม่อร่อยเหรอคะ
นี่ตีนน้ำนะครับ ตีนเป็ดนะครับ นี่ของแซ่บ
ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ Aweigor ด้วยนะครับ ครับ
อืม